ห้า สี่สามสอง
มื้อนี้
มื้อนี้
<laughs>
คนดัง
คนดังนะคะ มื้อนี้นะคะระบดนะคะ
<laughs> พอ
พี่น้องคะ
หมอแคน
เข้าหาปลาขอนเรียบร้อยแล้วนะคะพี่เอกคำคอยของเฮาไปเฮ็ดเนี่ยอยู่น่ากินนะคะ กับคุณแม่นะคะ อยู่ด้านบนแต่ว่าเฮาสายลุยนะคะ พี่น้องคะอุ้ยยุงตัวบักใหญ่ <laughs> สายยุงหัวคอย
โอ้ยสร้างกล้ากัดเนาะ <laughs>
<laughs> แต่พี่น้องคะเฮาก็เลยมาดังไฟนะคะ กับเฮาหาปลาขอนวังหนึ่งใดนะคะ
บาดนี้เฮาสิ มีการจีปลา
เราจะทำการ
ปลานี่กี่คนเลย
กี่
โอ้ยอย่ากี่คนเถาะ
กี่คนตัวมันมาบูบูบู
ตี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 
กี่นะคะเขาจะทำการกี่ปลานะคะ
<laughs>
กี่กี่ปลาเออ
เผาปลาเผาปลา
ปลาปลาข้อ กี่ปลาข้อ ปลาช่อนนะคะ พี่น้องคะในภาษาไทยจะเอิ้นว่าปลาคอนปลาช่อนนะคะ
หมดนั่นน่ะ
แต่ว่าภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าปลาคอ
ปลาคอ
จ้ะปลาคอนะคะ
โอ้ปลาคอ
รู้จักดีกันในนามปลาข้อนะคะพี่น้องคะ
เออมันปลาข้อมันเผาปลาข้นมันเลย
ตอนนี้เฮารอไฟนะคะ ไฟของเฮากำลังขึ้น
เออ
ลุกบึมบึม
เออไม่ได้
คือนั่งบ่ได้ละละบาดนี้
นางบ่ได้นะคะ พี่น้องคะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้นะคะ
สร้างความอบอุ่นให้เฮาหลาย
ค่ะ สั่งความอบอุ่นให้เฮาหลายนะคะพี่น้องคะ
เอา จัดการบาดนี้
นะคะ
น้องค่อยเป็นเพชรฆาตบ่
เขาต้องรอไฟซะก่อนค่ะให้บอกว่าอยู่ซื่อๆได้หรือ
มาห่างๆ
บักไฟคันกินไป
ไปห้าสี่สามสอง
คัน
ว่าผมมีของกัน
ค่ะพี่น้องคะวัตถุดิบของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้คุณพ่อของเรานะคะกำลังทำที่การตอกตอกลักนะคะเขาจะเอาป่าขึ้นจี <laughs> เขาจะเป็นการตอกลักค่ะ
ก็
ตอกลักทั้งสองข้างนะคะ พี่น้องจะ
สิมีการมา
ทางภาคอีสานจะรู้ดีนะคะ แต่ว่าพี่น้องชาว
มา
ภาค ค่ะพี่น้องคะและตอนนี้นะคะ
มันเอาไปจี้แล้ว
คุณพ่อนะคะของเฮานะคะ
มันจี้รถมันเป็นจะให้มันจี้ไว้อยู่ได้ละ
ในทำการนะคะ
ทำ
เอา
แต่ไปอยู่ตัวมันจี้
ปลา นะคะ
รถมันเอาไปซ่อมซ่อมมาเมื่อแล้ว
ขึ้นสู่การย่างนะคะ โดยโหยเกียร์นะคะให้คุณพี่สายัณห์เอาเอาออกออกมาซะก่อนนะคะเขาจะมา
โอ้
ทำการโหยเกียร์นะคะให้หลายก็เก่าค่ะ
โมขึ้นบ้านแล้ว โอ้
นะคะ
เป็นปลา
เอาหยอดแค่ละน้อยๆพอแล้วพอแล้ว
นี่นะคะ พี่น้องคะ
ปลาหิมะ
นี่คือ นะคะพี่น้อง
โล
นี่คือ
ปลา ปลาเกียกหิมะ
ปลาเอียบเกียร์
ยังว่ามันเอาไว้เป็นจังมือมันว่าไปไปสามมือมันก็นั่งสามมือแหละ
นะคะพี่น้องเรากะเข้ากับจะบอเขาเอิ้นว่าเข้าจะบอสุมไฟเขาเขาคักๆนะคะ
มันเลยเป็นไอ้
เพราะว่ามันจะเห็นไหปลาของเฮานะคะ
ไม่ใช่พวกเตรียมเนี่ยเนาะ
นะคะ
แต่
คอยสุกขึ้นมา
ค่ะคอยสุกขึ้นมานะคะ
ไปมาแล้วมันไป
หอม
พี่น้องคะ
ไปอีกมาไปอีก
เขาก็จะเอาไว้นอกๆจักหน่อยนะคะเคี่ยวออกนะคะ
มันขี่รถบางขี่ก็พ่อเป็นผู้สอมเนาะ
ให้ให้สุกฮอด
ไปเหยียบมันมอบไปพ่อไป
ข้างในซะก่อน นะคะบ่ให้ไหม้ก่อนนะคะบ่ให้ไหม้ก่อนสุกนะคะแล้ว
ผู้บ่ มันเลยขี่กันขี่
อย่า
เฮาก็
คือจัง
นั่งโต๊ะ
พ่อขี่มันใช่อยู่ดิ
นั่งรอกัน
อย่าให้หลายตัวเลย
ยังว่าแล้ว
เดี๋ยวพอเรากำลังแนวแข้งอยู่
ยังว่าเห็นว่ามัน
เราก็ล่
อยู่ป่ามันกิน เผาเผาเลยมั้นี่
แม่นค่ะบัว
ที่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 
เขาเห็นหยัง
งม น้ำฝนตกไปโรงเรียนการตองนี่เขาตองไปก็มันตักลาเนี่ย
อ๋อการตอง
ตั้งแต่หัวกันนี่นี่
บรรยากาศ
ถูกมอนอปลา
เอาเอาเอาไฟไฟมาทางผีน้ำเนี่ย
เราต้องอันเข้าไปยังก่อนค่ะล่นสักวัน ล่นสักวันมันงาม
เพราะว่าเขาผูกอยู่บนรถเลย
มันบ่อยากให้มันขาด แตกง่ายกับล้น
ผัวไปเผาผัวไปเผามันกินใบตองบ่สนใจดูเมีย
พูดมาแม่เนี่ยมาสั่น ทำแม่เนี่ยมาสั่น โอ้ยเอามาหลุดแล้วแบกมาลวด มาทำแม่มาสั่น บ่ยังไม่มี มันคุ้นเอียงบ่
เป็นหยังบ่อยากเผาใบตองเพราะว่าย่านหนาเหี่ยวเพราะว่าเพิ่นว่าบ่ทันได้เผาหน่อย
เป็นจังไดทางนี่
โอ้
เอามา
พี่น้องมาเกี่ยวข้าวซอยกันมื้อนี้กินตำบักหุ่งต้มหอย
โคกหน่อย
จะว่าบอกพี่น้องว่าสายัณห์วันรุ่งหาปลาคอได้บักหลายปลาคอน
เบิ่งเอาเลยครับฝีมือครับ
หอยบ่นี่
เดี๋ยวข่อยกินน้ำโคกก็ได้
เป็นเจ้าไทยไปแล้ว
หอยสุดยอดเลย
บอกว่าจังสั่นจังไดเขาบ่กินเหล้าจักคนได้กิน
ปากเดียวกับให้เรากินทีเดียวหน่อย
เจ้ากินผู้เดียวพ่อเจ้าเป่าแค้นของซื้อ
ผมหน่อยมันจะเป็นแนวอื่น ยันยันผมยันผมกินน้ำบอกว่าไอ้ลังต่ำลงน้ำใช่ไหม
กำลังสุกแล้วน่ากินน่ากิน
เกรงใจนะแต่ว่าผมได้ต้ม
สุกแล้วสุกแล้วต้มไก่
ลงอีกได้ไหมอ่ะ
ความเจ็บปวดหายไปความใหญ่
ว้าย
เอาสุกแล้วเด้
ขี้โมยลักปลา
ไม่ได้รักอืมเดี๋ยวซ่าเดี๋ยวคนไปเห็นค่ะเอา
ตัวนี้ใครไม่มีไหม
เอาเวลากินข้าวแล้วเด้
ติด
สายัณห์หันหน้าไปพุ่น
ติดแม่นั่นนะ
แม่นั่นสิมาอยู่เด้
ไปท่องหนัง
โอ้เราอยู่เราเอาน้ำในห้วยกินอยู่
ไปมันเป็นตั้งไงหลัง
ไปได้นั่งบ่
นั่งครับนั่ง
นั่งโคตร
ใส่ข่อย
นั่งครับไป
แม่พญาอันนี้แม่พญาค่ะ เล่นให้ครบทุกโบสนะคะพี่น้องค่ะในมือนี้นะคะเฮากะมีนะคะ ช่วงตรุษจีนของเฮามีปลานะคะ มีหอยนะคะ ที่เฮาได้ทำการนะคะไป
ปลานี่จะมันตัวใหญ่ปลาในสาข่อยเด้
ปลาตัวใหญ่คักนะคะพี่น้องคะ
ปานสายัณห์นั่นหาปลาขอนได้นั่นบ่
แม่ค่ะ
ปลาโธ่ข่อยว่ามันตัวน้อยๆมาแล้ว
บ่ธรรมดาครับ
ฝีมือ
ไงฝีมือนะคะพี่น้องคะ
บ้านนี่
แล้วเราก็มี
ข่อยอยู่เทิงโคกข่อยก็มีอันนี้คือกันมามา
อ๋อมาตอนกัน
มาตอนเขาเอิ้นว่า ต้องมาตืมกัน
บ่
ค่ะ
ตากมาน้องพ้อย
อ๋อมือนี่เด้อ
ล่ำล่ำไป
อันนี้ข้าวจากอันนี้คือแกงไก่
แต่คนเป่าทำนองไหนแต่ว่าข่อยก็สิลำทำนองของข่อย
ต้มไก่บ้าน
ต้มไก่บ้านใส่ใบมอนนะคะพี่น้องคะแล้วก็
แม่เอ๋ ย
เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่
แม่มือนี้สายัณห์มาแล้ว
โอเคเอาไปทั้งนั้นเอาไป
มาเอาแนวไปไว้มาเอาในนอไป
ใส่ใส่อีกเอาถ้วยออกมา
หวาน โอ้ย บ่สายัณห์บ่เป็นคนขี้คร้านหาใดแม่นปลาคอน โอ้ พลอยเอ่ยพลอยเจ้าตักใส่ได้ต้มไก่ทาง
จ๋า
เออตักตักตักเออ
ทางอย่าง
เออ
สิกินเราได้บาทบ่ทาไผได้มือนี่
เอากินก้อนหมู
ค่ะ ให้คุณพ่อนะคะเซาสกอนนะคะเฮาจะมือนี้นะคะรายการตูกินของเฮานะคะ
เออสิกินได้บาท
พี่น้องคะ มิติใหม่นะคะ พี่น้องอาจจะสังเกตว่าห่ออย่างเอ่ยห่ออะไรห่อเข่า
เป็นตะคาบแลนเขาปลาม่อนแต่เนาะบัด
ห่อเข่านะคะ พี่น้องคะนี่คือ
โอ้นี่บอก
แมนค่ะโบราณของแท้นะคะ
โอ้ที่แรกว่า เขาเจ้าห่อทองคำให้บ่
ค่ะ
วะ
อันนี้คือห่อเข่า
เกือบหมันที่เกือบหมันที่
ห่อข้าว
นะคะพี่น้อง
ห่อข้าวใหม่
อันนี้ห่อข้าวบน
คะ ห่อข้าวนะคะ
เขาไม่
เขาไม่เด้นี่
ค่ะแมนค่ะแต่ละคน
มันต้องห่อแบบนี้มันจัง
ต้องกินแบบนี้ห่อแบบนี้
ได้คนละ
คือการห่อใบตองนี่ความหอมมันสิมีอยู่นี่
ค่ะ นะคะ พี่น้องคะ
ปิดไว้
ค่ะนะคะ
ความหอม
มันจะได้หอมๆนะคะ พี่น้อง
ผู้ใดมักเว้าเว้าคอยสิกิน
อยู่บ้าน
เออกินอย่างเดียว
ค่ะนะคะ นี่คือรายการตูดกินของเฮา
เริ่มกินแล้วตีนี่
เริ่มแล้ว
ก็แล้วแต่เจ้าเจ้าเว้าไปเลย
เมนูแรกของเฮานะคะนั่นก็คือ
บอบอบอเช้าเว่าแล้วครับ
แกงไก่นะคะ พี่น้องคะนี่คือเมนูแรกนะคะ
ต้มไก่
ค่ะต้มไก่ต้มไก่บ้าน
ต้มกับแกงมันบ่คือกัน
เอาถ้วย
นะคะ แล้วก็เมนูที่สองของเฮานั่นก็คือ
ยังยังยัง เอาถ้วยจานไม่เจ๊ก
ขอถ้วยมาอีกนะ
ปลาเผา
จาน
เอาหยังไง
ถ้วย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 
จาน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 
ค่ะนะคะ นี่คือปลาเผา
น้อง น้องควายแนะนำไป
ค่ะ
อันนี้ก็สิมีหน้าที่ตักไป
เอานั่นให้แน่น
แล้ว
เอา
หอยไว้
ก็ส้มตำ
เอาที่รักให้แน่เอาที่รักให้
เอา
นะคะ
แน่น
ที่รักเหรอ
ตำบักฮุง
เอาที่รักให้หน่อย
เอาที่รักเหรอคะ
ที่รักไม่ยังคะแม่
ที่รักให้หน่อยที่รักมาตั้งนี่
ที่รักที่รักมาตั้งนี้
บ่เอาเอาคนละจานไหม
โอ้
มันบ่ถึงมันถึงหัวซัก
ที่รัก
หัวซักได้พาเขาก็ง่ายอีกแล้ว
พี่น้องค่ะ
ไม่ที่รักได้ไง
มิติใหม่ที่รักก็คือบักหอยบักหอย่จูบนะคะ
ใช เพราะว่า
พี่น้องคะนะคะมื้อนี้นะคะเขาจะ มาพาพี่น้องกินข้าวนะคะอยู่กลางไฮกลางหน้า
มีซ่อนไว้แล้วสิลงหม่องใดก่อนนะ
โอเคพอแล้วพอ
กินแล้วแล้วเราเจ้าอย่าอยากได้เมียเด้ออายเพราะว่ามันได้
แมนค่ะ
โอ้ยเมีย
จูบ
เอาเอาถ้วยมานะถ้วย
ข่อยก็ เมียข่อยก็ดังยังเงี้ยเงี้ยนี่
ถ้วยทั้งล่างถ้วยทั้งล่าง
ค่ะ
อยู่ข้างล่างนะคะ
แล้วกับมื้อนี้นะคะเฮานะคะ
เออ บอกไปผู้แนะนำแนะนำไป
พาพี่น้องนะคะมาเบิ่งบรรยากาศนะคะของเกี่ยวเขาแล้วนะคะ
โอ้
ลงแขกเกี่ยวเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่นก็จะมีการนะคะ
กินข้าวน้ำกัน
กินข้าวนะคะก็คือกินข้าวน้ำกันนะคะ พี่น้องคะใบตองห้องนะคะ
บ่เว้าซื้อได้กินเลยได้นี่
ห้องนาง แมนค่ะกินเลยนะคะ
กินเลย
พี่น้องคะ
ลุย
มาเด้อมาเด้อ
ลุย
ค่ะนะคะกับข้าวของเฮามื้อนี้นะคะไรอันพันยางนะคะ
ลุยแล้วมันน่ะ
เฮาจะกินเมนูนี้ก่อนนะคะ
โอ้หอมยังได้บ่
พี่น้องเป็นเมนูที่
คันบ่ได้กินสายตาบ่รับ
ของมักของแซ่บ
สายตาบ่รับค่ะ
คือตำบักหุ่ง
ตำบักฮุงนะคะอีสานบ้านเฮาถูกต้องนะคะปลาร้าเด็มๆ
ใส่ปลาร้าเด็มๆ
มามามา
มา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 โอ้ย
เขาจะลง
เจ้าของนา
เขาจะได้คำเดียวมามา
สุดยอดค่ะพี่น้อง จีจาน
มาเขา
นะคะ
มาเขาคางอาก็ได้
มาค่ะคุณแม่คะนะคะเจ้าของหน้าของเฮา
มานั่งเลยครับ
มา
เชิญเขานั่งกินเขา
คุณ
เขามา
เลยนะคะนับกัน
กินเขาวหน้าคุณแม่นักท่อง
อยากจะบอกว่า
เนี่ย
มานั่งหันเลยคุณแม่
พ่อใหญ่สายัณห์นี่แม่เป็นหยังคือว่าหนักท้องเลยเนี่ย
กินเลยเด้น
นอนช่วงตัว
แม่ใหญ่นักท้อง
สอง
อันนี้คือ
ท้องหนัก
บักหอยจูบ ถ้าเอาก้นมันออกมันสามารถ จูบได้แต่ว่าถ้าไม่เอาก้นมันออกเขาต้องเอาอันแนวจิ้มจิ้มมัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันตูด
เจ้าก้นว่าเขาว่าว่า
โอ้ยจะมันตูดกินคักเนาะจ้า
นี่สูตร
แล้วแต่
แล้วเราก็จะเอาบักหอยนะคะแล้วก็ทำอย่างนี้
คือสูตร
แล้วแต่เธอเอารวดเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
เล่า เล่านะคะ
บ่จากน้ำไผ่หรอกครับแซ่บแห้ง
แค่พักมันบ่
ได้ค่ะ
เพราะว่าบ่ได้กินบรรยากาศทั้งที่มาโดนแล้ว
พ่อใหญ่นั่นกินที่รากไม้นั่นน้อย
เอาแม่น้องพลอย
แบบนี้เลยสุดยอดพี่น้องคะ
นาได้ล่ะ
มีดูตวงใช่ไหมเอาไหม
แล้วก็ไฮไลท์ของเรา
ซีกปลาให้ไรนี
นี่คือปลา
่
ปลาก่อนฝีมือฝีมือ
ข้อ
ที่มันใจยันมันลุง
ขนาดปลาขอนนี่ตัวดำแขนนี่ ขนาดปลาแม่ปลานี่ทำไหน
อันนี้บ่จงไว้หมู่นั่น
อันนี้คือลูกคอกมันนี่ซื้อ
จงไว้หมู่นั่นเนาะ
อืม
ปลาอันเนาะ
มันพ่อคอกที่ทำไมก็
ปลาอันเนาะบ่จงไว้หมู่นั่นบ่
เมื่อ
เบิ่งบ่ได้
เนื้อเป็นตะหอมหวานเนาะ
ต้มไก่สมุนไพรสดบ้างกันนะ
พี่น้องคะ เขากับ
กินเลย
ทำการสีกมันเรียบร้อยแล้ว
จีกเข้าไป
ค่ะ
นี่เราก็กิน
เดี๋ยวกินข้าวแล้วเขาจังล่ำต่อ
เอาค่ะ
เอาหนังสือป่ะ เบิ่งส่งสีกี่ข้านเมาแล้วล่ะ หิว เพราะว่าเขาบ่ได้กินข้าวแบบบรรยากาศจังซี่มาโดนไปสายัน
เลยค่ะมาโดนแล้วค่ะ
ยี่สิบปี
พี่น้องคะอยากจะบอกพี่น้องว่าเนื้อหอมมากแล้วก็นุ่มมากนะคะเพราะว่ามันเป็นปลาส
ยี่สิบเดือน
เห็นปะเห็นปะ
ดๆนะคะหวานมาก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็นบ่ มันสิบ่ขาดมันสิบ่ขาด
อร่อยค่ะ
กระสันบ่ต้องกินข้าวหลอดซองเด้อ
มันสิบ่
เพราะว่าอย่างไร
มันสิบ่ขาดเห็นบ่
เอาปลามันหวานเดี๋ยวนี้
อืมปลามัน
นี่ละ
ที่ปลาคุยใส่ตำคุง
หวานแล้ว นะคะพี่น้องคะ
นี่ละวิธีทำ
แบบอีสานบ้านเฮานะคะ
เนี่ยวิธีทำ
โอ้ยหอยไหมพี่น้อง
วิธีทำ
หอยมีแต่หน่วยตรงๆ
สุดยอด
การที่เอานะคะปลานะคะเสียบใส่ใหม่นะคะคุณพ่อคะนะคะเฮามีวิธีให้พี่น้องเบิงแล้วนะคะถ้าเป็นใบ
เออ
กินแล้วจะไปเบิ่งหาน้องพ่อ
ไม้เกษตรนะคะดีนะคะเพราะว่าเป็น
มันเป็นเกษตรกรรม
เป็นเป็นเกษตรกรรมที่พอบอกนะคะ
เกษตรกรรมเกษตรกร
ไม่เกษตรน่ะมันบ่ใหม่ไฟง่าย
ค่ะ ถูกต้องนะคะพี่น้องก็เลยเฮาก็เลยนำไม้เกษตร
อืม
แมน
นะคะส่วนหลายนะคะในการเสียบไม้นะคะแล้วก็ไป
คันเอาไม้ไผ่ไปเสียบนั่นไม้ไผ่มันสิไหม้ก่อนแล้วปลามันสิบ่สุก
มาสิใหม่ก่อน ค่ะนะคะ
เอาจังซี่
ผ่านไป
ผ่านไปแล้วครบทุกอย่างไป
ผ่านไปแล้ว ย่างค่ะเหลือนะคะ
ต้มไก่บ้าน
เหลือต้มไก่บ้าน ถูกต้องนะคะโอ้ย
นี่ตำหมกหุ่ง กับปลา
เขาหอยปกิน
ขอบคุณแม่
เขาก็ได้กินน้ำ
ที่
โอเค
ขอบคุณที่ให้สถานที่แล้วก็พามา
เดี๋ยวเขาข้างกัน
ให้เข้ามา ที่ยังเกี่ยวมือแบบเก่าอยู่
ค่ะ
เกิดมาบ่ทันอยู่บนรถเกี่ยวก่อน
โอ้นั่งต่อกระเจจำลิบเลยคอย
นี่ข่อยนั่งข่อยนั่งอันนี้แม่ข่อยเจ็บข่อยเลยบ่ออกมา
แม่ต้องเอาแม่ต้องเอาของข้างในค่ะ แม่ค่ะ
เอาข้างนอกนี่เลยเหรอ
เอาข้างนอกก็ได้เนาะเอาไว้ฟังคุณโอเคค่ะ
อ่าโอเค
ได้ยินไหมคะพี่เจษใส่หูฟังก่อน เนาะ ค่ะ
แล้วเขาเด็กช่วงเขาเงิน มันมือกระกักเอาตัวเนาะ
รู้ลูกคุณแล้ว
ค่ะ เอามา
เอ่อเทสเสียงให้หน่อย
แอบแห้ง
มากินอยู่กลางทุ่งนี่มัน
หนึ่งสองสาม
สบาย
ค่ะได้ยินแล้วค่ะ
พร้อมครับ record
เพราะจังว่ากินกับ
record
มาไป
ปลา กินอยู่ใกล้บ้านมันกินกับบ้าน
โอเคครับห้าสี่สามสอง
ค่ะพี่น้องคะในช่วงนี้นะคะเฮาก็จะมาคุยกับคุณแม่สกอนนะคะขอบคุณคุณแม่นะคะที่นะคะมื้อนี้นะคะถ้าให้ทั้งสถานที่นะคะพาพี่น้องนะคะไปเบิ่งนะคะ การ เฮ็ดข้าวหรือว่าการเกี่ยวข้าวแบบ
เกี่ยวเขา
มือนะคะนั่นก็คือโบราณเลยนะคะแล้ว
แบบโบราณ
ยังอนุรักษ์ไว้อยู่
ก็บ่ว่าจะเป็น แม่นค่ะการตีข้าวต่างๆนะคะแล้วก็ให้สถานที่ของเฮานะคะกระท่อมน้อยค่อยรักของเฮานะคะมานั่งกินข้าวนะคะกับรายการตูดกิน
กระท่อมน้อย เข้าไปสะท้อนเลย
เอาไปแต่พอเล็กปะคะ
เฮ้ยไปทายข่อยพาคิดข่อยมาก
โอ้ ภาคกิจมานะคะต้องขอบคุณคุณแม่หลาย
อีก
ๆ นะคะ รู้สึกว่าเขาในหน้าปีนี้รู้สึกว่างามนะคะงามมากนะคะเพราะว่าพวกเรานะคะได้ลงมือกัดเกี่ยวเองเลย
กุ๊กกุ๊กมานำได้บ่ กุ๊กมานำได้บ่
แล้วก็คุณแม่ของเราก็ชำนาญอยู่แล้วขอบคุณหลาย
มาเนี่ยเออเรื่องยังยัง
ๆ นะคะที่บ่ทันได้เอารถไป <laughs> รถเกี่ยวเนาะ
ครับกิ๊ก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 กันนะ
นะคะ
เพราะว่าบ่เกี่ยวใส่เกี่ยวมือตลอด
เกี่ยวมือตลอดเลยนะคะ เป็น วัฒนธรรมนะคะ ปีหน้าปีในเราก็จะมาพ้อกันอีกนะคะ เพราะว่าปีหน้าเราก็จะ
ยากมันได้ก็ยังใส่มือเกี่ยว
แม่นค่ะยากปานใดก็ยังใช้มือเกี่ยวอยู่นะคะ ยังอยู่แบบนะคะอีสานอีสานบ้านเราอีหลีใช้วิถีชีวิตอีหลีนะคะ
โบราณ
บาดนี้น้อง
ในมื้อนี้
น้องพ้อยก็สิว่า
ค่ะ
สิบ่กินข้าวน้ำมูดอก เอาลงเอาลงเขาท้องเลย
ยัง